สวัสดีค่ะ มาเฝ้าเดี่ยวยามเช้าด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมนะคะ สุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบ นะคะ ความสว่างของตาทำให้ใจเปรมปรีและข่าวดีทำให้ร่างกายสดชื่น อีกครั้งนะคะ ความสว่างของตาทำให้ใจเปรมปรีและข่าวดีทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ ในท่ามกลางสถานการณ์ช่วงเวลานี้นะคะ ก็มีข่าวร้ายหรือว่ามีเรื่องราวต่างๆมากมายในโลกโซเชียลนะคะ ที่เรารับเข้ามาแล้วก็มีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้น แล้วก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกขมขื่นหรือว่า หลายๆคนใช้คำว่าจิตตกนั่นเองนะคะ ข้าพเจ้าเองก็มีช่วงเวลานั้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูหรือว่าเราบริโภคข่าวสารที่ทำให้เรารู้สึก เจ็บเจ็บปวดใจหดหู่ใจนะคะ มันก็จะทำให้อารมณ์นั้นมันค้างอยู่ในจิตใจของเราทำให้เราอาจจะไม่สดชื่นหรือทำให้เรารู้สึกเศร้าอยู่ภายในนะคะ ก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็พระคำข้อนี้นะคะ ก็เตือนใจเรานะคะว่าพระคำนะคะได้บอกนะคะว่าความสว่างของตานั้นทำให้ใจของเราเปรมปรีนะคะ ความสว่างของตาก็คือว่าให้เราเนี่ยมองดูความสว่างนะคะ มองดูในความสว่างของพระเจ้า มองดูพระสิริหรือความรักของพระเจ้า หรืออะไรที่ทำให้เราเนี่ยเห็นพระเจ้าชัดเจนขึ้น ก็ให้เรามองดูในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็หยุดที่จะมองดูเรื่องราวหรือเป็นเรื่องของความมืด หรือเรื่องอะไรที่ทำให้เรามองดูแล้วเรามองไม่เห็นพระเจ้าเลย ก็ให้เราละหรือว่าเลิกที่จะดูสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือข่าวดีทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะ ในที่นี้เนี่ยข่าวดีคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือเรื่องราวของพระเจ้า เรื่องราวของพระเยซู ข่าวประเสริฐนะคะ ฟังแล้วฟังอีกนะคะ หรือว่าฟังคำเทศนา หรือเราอาจจะฟังคำพยานนะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นมานะคะ ในพระคำของพระเจ้าได้มีบอกขยายความไว้ด้วยนะคะว่า ภาษาฮิบรูเนี่ยแปลตรงตัวว่าทำให้กระดูกอ้วนค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีเนี่ยมีผลต่อร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีพลังงานที่จะใช้ชีวิตหรือว่าทำสิ่งต่างๆได้นะคะ พี่น้องคะชีวิตของเราเนี่ยมีเสรีภาพในการเลือกนะคะ อยากให้เราเนี่ยที่จะตัดสินใจเลือกว่าเราจะฟังข่าวดีหรือว่าฟังข่าวร้ายนะคะ ในโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เนี่ยมีข่าวร้ายมากมายนะคะ ก็อยากให้วันนี้เนี่ยเราลองดูซิว่าเราตั้งใจว่าเราจะไม่ไม่ฟังนะคะ ข่าวร้ายหรือว่าเราจะฟังให้น้อยลง แล้วก็หันมาฟังข่าวดีของพระเจ้าให้มากขึ้น มาฟังเรื่องราวของพระเจ้า ฟังพระคำของพระเจ้าให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อพระคำในข้อนี้นะคะ ก็อยากอยากหนุนใจนะคะให้พี่น้องเนี่ยลองเปิดฟังนะคะวันนี้ฟังข่าวดีของพระเจ้าฟังเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็มองดูนะคะความสว่างของพระเจ้าเรื่องราวของพระเจ้าเพื่อที่จะให้พระคำเนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะแล้วก็พระสัญญาที่บอกนะคะว่าร่างกายของเราจะสดชื่นจิตใจของเราก็จะร่าเริงยินดีเนี่ยก็จะเป็นของเราอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรนะคะ